สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับครัวนิกะก้องอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูโบราณโบราณนะคะ นั่นคือแกงฟักข้าวนั่นเองค่ะ จะบอกว่าหายากมากเลยนะคะ อันนี้เขานำมาให้นะคะ แถวบ้านไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า เราก็หั่นเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะ เกลือเท่าไหร่ป้า
1 ช้อนชา
เกลือครึ่งช้อนชา
แกงหน่อยเดียว
แล้วก็ตำส่วนน้ำพริกนะคะ ก็ใช้พริกประมาณ 3 เม็ดนะคะ แล้วก็หอมกระเทียม ลงไปตำให้เข้ากันนะคะ ส่วนเครื่องแกง ก็จะใส่ชะอมลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ใบชะพลู
ใบชะพูใบพูนก ผักอีเลิศ
เป็นสมุนไพร
ปลาร้านิดหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงฟักข้าวใส่ปลาดุก มีปลาอะไรก็ใส่ปลานั้นนะคะ บ้านเรามีปลาดุกก็ใส่ปลาดุกจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องรีบไปหาข้าวสวยร้อนๆมาทานคู่กับแกงร้อนๆนะคะ จะบอกว่าฟักข้าวเนี่ยเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะคะ ต่อต้านและป้องกันมะเร็ง โอ้ล้วนแล้วแต่สมุนไพรดีๆเลิศๆทั้งนั้น ต้องหามาทำแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงนะคะ สมัยโบราณเนี่ยก็มีเยอะแยะ แต่ว่ายุคนี้แอบหายากมากเลยกว่าจะได้มานะคะ ถ้าเขาไม่เอามาให้ก็ น่าจะไม่ได้กินค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามครัวนิกะก้องด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ เมนูอาหารชั้นเลิศมาสู่สายตาท่านผู้ชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอสวีดัสสวัสดีค่ะ